ถ้ารุ่นใหม่ๆหนูจะขับให้เนี่ยรุ่นนี้ไปจะยุ่ง
บอลดักไม้ดูดิ
หาที่ถ่ายเทใช่ไหมจะใส่รถหรืออะไรได้
อย่าตีนะ
แต่อยากขึ้นหน้าสุดแต่นี่มีโคล่าไง
ตรงนี้นะไม่ต้องไปหน้าเรา
ยอ ยอเดี๋ยวยอสัมภาษณ์เลยนะ
อะไร
ได้ผล ขึ้นดีแล้วเกิน
อะไรว่า น้ำแห้งครับน้ำแห้ง
เราอยากให้ทุกคนทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของเรานะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคน ช่วยกันนะครับรักษาดูแล สังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆให้อยู่ใน สิ่งที่ดีขึ้นนะครับให้เจริญรุ่งเรือง เราทุกคนนะครับก็ หวังว่า อนาคตต่อไปเนี่ย พวกเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันรักใคร่สามัคคีปองดองกันนะครับ เพื่อถวายแด่พ่อหลวงของเรานะครับและเราทุกคนเองก็ ตั้งใจที่ทำความดีถวายพ่อหลวงเราอยู่แล้วนะครับก็ และอีกครั้งหนึ่งก็คือ ในหลวงของเรานะครับท่านทรง พัฒนาสิ่งต่างๆเยอะมากนะครับพวกเราเองเป็นเป็นเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับแต่เราก็พยายามที่จะ เดินตามรอยพ่อหลวงนะครับ และพวกเราทุกคนถือว่าเกิดอยู่ในแผ่นดินของพ่อหลวงแผ่นดินเดียวกันนะครับและมีพ่อองค์เดียวกันครับ